สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง สบายดีสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องไอริน ปาดโธ่ วันเดียว เกือบสำเร็จเบิดท่งเลยพี่น้องเอ้ย เหลือจักไฮ่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือห้าหกไฮ่ โต ปาดโธ่
บ่แล้ว เฮาจั่งสิมาซอยมื้ออื่น
กลางๆ ไฮ่
มื้อเช้าแล้วเฮานะ
โอ้ย อ่านเนาะ บ่ได้มีเวียกหยังก็ไปเลย กลางๆ ไฮ่ อุ่นก็ได้อ่ะ
250 250 จ้า ปาดโธ่
สู้ตายเจ๊แดง สบายดีพี่น้อง ทำไมบ่เมื่อพี่น้อง สู้ตายอยู่แล้ว
สู้ตาย
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้ตายนำไผแล้ว
อ้าว บ่ตายแนวใด พัดแต่มาโลกาเจ๊สายแดก มื้อใดก็ปล่อยให้แต่ตาย
เออ บ่มีเงินเสียประกันภัย
ผู้ไทยเอ้ย มาเอาเปิ้นเอ้ย
มาเลาะ
ได้
ปาดโธ่ เหมาแท้นี่ มีโออีกบ่นี่
เออ
แล้วเบิดนี่หา 300 บ่
ชั่วโมง
ฮะ
20 บาท
ชั่วโมงละ 20 บาท แล้วเบิดนี่เท่าใดกะยา
ก็บ่ฮู้คือกัน มันขอแต่ 6 โมง
ฮะ
มันขอฮอดแต่ 6 โมง
ขอฮอด 6 โมง ปาดโธ่ เจ๊สายเฮ็ดแล้วพี่น้อง เจ๊สายเพิ่มโอพี่น้อง ชั่วโมงละ 20 บาทนะฮะ เอาเพิ่มอีหยัง 20 บาท เพิ่มผู้ละ 30 โลด เขาอยู่ให้เลยก็ให้โลดผู้ละ 30 บาทก็ บอกก็ได้ว่าแล้วเบิดนี่ให้ผู้ละ 300
เฮ็ดได้ก็บ่แล้ว มันค่ำเลย น้อยเอ้ย สบายดีพี่น้อง แต่ตอนค่ำนี่ ยังอันน่ะ ผู้ไทยน่ะเฮ้อ
มาเลาะเบิ่งนะครับ
เออ เพิ่นต่อ
เจ้า เจ้าวิน เหลือจักไฮ่ สอง สี่ หกไฮ่ นั่นแหละ เหลือหกไฮ่หนึ่ง รอบแลงน่ะหลกกล้านำ
เหลือ 13 เหลือ 10 กว่าชีวิต
เหลือ 14 จาก 30 เหลือ 14 เมื่อ 16 เออ เมื่อ 17 คนเนาะอาม โอ้ โอ้ ป้าทอนนี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดโอเฮ็ดเอเด้ เดี๋ยวนี้ น้อยต่อไปเพิ่นก็สิเฮ็ดกะละมัง ป๊าดโธ่ เหมาเนาะ เหมา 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 แล้ว
เฮาขึ้นไปกินข้าวปุ้นก่อนเด้อ จั่งเมือเด้
แล้วอยู่ดอก
ยินบ่
<coughs> มื้ออื่นนี่
อย่ามาส่องเด้อ แม่ใหญ่มีเด้อ ข่อยอารมณ์บ่ได้ดีขนาดตาเด้อ เจ้าอย่ามาหาส่องข่อย มาหาส่อง คือบ่ให้เห็นนี่
แม่นๆ เข้าใจ ลูกเจ้ามันใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
ข่อยคือกัน อันเอื้อแหล่จะเล่าให้ข่อย เอื้อแหล่ว่าข่อยน่ะเลี้ยงลูกบ่ใหญ่
มึงอย่ามันจมนะ มึงซื้อเหล้ามาให้มันปกอยู่เนาะ
สิไปใหญ่แนวใด บักน้อยน่ะเป็นบ่าวแล้ว คันแม่บ่เฮ็ดกินไว้ให้กินก็เบิดมื้อก็บ่ได้กินข้าว
โอ้ย จึง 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 จึง
ทั้งเงินนั่น ทั้งเงินทำโอ ทั้งเงินรางวัล เมียเอาเมือหมด
แน่ ดำนาฟรี
ดำนาฟรีนะโตหั่น
เมียเอาเมือเลย โอ้
เอายาวเพิ่นก็เอาเลยว่าซั่น เอา 2,000 เติมน้ำมัน
เอามัน มันของเขาของมัน เอื้อยบ่ได้ไปสอบกับมัน
บ่าวโมงกันแน่ ทำงานฟรี
ดำนาฟรี เมียเอาเมือเบิดเลย อ้าโธ่ อันน้อยๆ นี่บ่ให้ได้บ่ ค่าเล่นขี้ตมนี่
โอ้ย กะหาเลยเด้
หากะเขาบ่อยู่เนาะ
ค่อยหาเลยเด้
เออ
หาด้ามครึ่งให้ก็สิบ่ได้บ่ เห็นว่าก็ได้
เอ้า ได้บ่ได้นะ ได้นี่นะ จนสิแล้วให้ละเด้นี่
ให้ตัวนี้ได้ ให้ตัวนี้ได้
เออ เฮาว่าครึ่งให้ตัวนี้
หามันก็มันอยู่
ขุดให้มันฮอดแจดีกว่านี่โลด มนมึงกึ้งอยู่กุดแจก็ได้ ฮะ ในไส ให้กดเลิกๆนะปลาดุกนะ เออ โอ้ เกือบสำเร็จเสร็จสิ้น มือเดียว
ลูกมันนี่นะฮู้อันนี้
ฮะอุ้มเลยในแฮน
โดนบ่ เป็นยังคือบาดเป็นหูดัง
เล็บเอ้ยเล็บมือมันเบิ่งได้กว่า
ป้ายายา
ยุ้มพุ่นละกา เจ้าเจ้าวินป้าสิให้300แล้วนี่
มันก็บ่แข็งดอกเท่านั้น มันก็ดำได้คือเก่า
ตอนนี้ 5 โมง 22เนาะ
มันเหลือยังเนาะคือต่อโคง ไปสิเอานะให้เดียวหนึ่ง มาเอาเนาะ แข่งกันมาได้300เอาเมียแม่เวลาคนดำคนดำน่ะ เดี๋ยวคนงาน อู้กันลงป่ะ คนงาน คน
ทีมงานอิดโรย
บ่พอบ่ กล้าโลกไว้สองมือ
ทีมงานอิดโรย
อันนี้กล้าโลกไม้บ่อันนี้ ได้เท่าไดอันสองมือน่ะฮอดอยู่บ่พัน
900 ปลาย
900ปลาย ปาดจัง
ย่ำมาแรงว้าเคยพ่อ
900ปลายมัด
นี่สิเป็นยังไงน่ะ
900ปลายมัด
น่ะเป็นยังไงน่ะเอ้าโอ้ย เป็นซ่าบักนี่
900ปลายมัดเกือบแล้ว เบิดทง
น่ะเอาอีกแล้วบังดูน่ะบังดูน่ะ
ท่านอยู่ดอกกะก็ได้
ทันไปใส่จังสิบ่ทัน
ทำเป็นหิวทำเป็นจะจม
ตาเริ่มทันเริ่มดี
ช่างเด้ อ้ายโตอะไรเนี่ยหล่าเจ้ากาไปเบิด
เฮ้ย ลอย ปาดกฐินกะเบิดมื้อ เท่าค่ำลอยว่าซั่น
โอ้ย
แม่สิจัดบุฟเฟ่ต์ให้อยู่ดอกมื้ออื่นแล้วนา <laughs> ค่าขนกล้า หมอนี่บ่เห็นลอยนี่นะ เบิ่งแน่กว่าผู้
หมอนี่ก็เบิดมื้อ
เออ <laughs> จนบ่เห็น จนบ่อยากเห็นแหละ มืดอึกคือคือกันแหละอันนี้
เขาเห็นก่อน เขาเห็นมึงเป็นกูดำเคียงข้างเขานั่น
ขึ้นแล้วนะลูก
พ่อใหญ่แค่แก้วผู้สิไต่โคมก็ไปแล้วเนาะลาวเนาะ
เออ แต่มันว่าหมอนี่เว้าของบ่อนคนเฮานี่ว่า
เมียเพิ่นน่ะสิคันอาซาเลี้ยงเพิ่น เพิ่นเว้านำเฮา เมียเพิ่นน่ะไผคือก็บ่ย้านเพิ่น เมียเพิ่นน่ะ
ได้ดูดเอาบ่ไฮ่น่ะ มันเป่งบ่ไปบ่ ตะกร้าสองตา ไฮ่นาอัน สอง สี่ ห้า หก ไฮ่นาหกไฮ่ ตะกร้าสองตา ไฮ่นาหกไฮ่ โอ้ย มื้ออื่นก็แล้วแหละ
แก้วปีลังกา
60 ก็บ่แม่นบ่
เฮ็ดหยัง
มันเองแล้วบอกเองมื้อน่ะ
ลาวว่า 57
แล้วมาบ่ แล้วมาบ่ มีแต่ห้อยเหล็ก